Yo. Okay. 现在看微信就要警告你，怎么不知道？
ครับอยู่กับตรงนี้นะครับ พาก็คือวันนี้อาจจะเต็มจอนะเพราะว่าอะไรวะ คืออะไรวะ คือผมแบบสมผมเนี่ยเอาแบบไม่เต็มจอแม่งอะไรเนี่ยมันมีสีขาวๆมาครับแล้วภาพมันก็ไม่ขยับตามผมด้วยนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ ก็เอาเต็มจอไปเลยแล้วกันนะแม่งบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะครับโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับ วันนี้เราจะมา เฮ้ย ผมตั้งใจจะเปลี่ยนผมคิดอีกแล้วผมตั้งใจจะเปลี่ยนคำว่า ไอ้คำสวัสดีมานานแล้วนะครับ กะจะเปลี่ยนเป็นสวัสดีคนมานะครับ อยู่กับ locknas นะครับเอ้ยสวัสดีคนมา ผม locknas นะครับ แต่ผมก็เปลี่ยนไม่ได้สักทีนะแม่งติดปากแล้วอะ อยากเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าแม่งชอบไปซ้ำอะมันดูซ้ำอะครับโอเคเข้าไปเลย login ปุ๊บ ชึบเข้าเลย โอ เคครับ วันนี้จะเล่น survival game นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ ผมไม่เป็นซีรีส์ที่ผมไม่เล่นมาประมาณชาติหนึ่งแล้วนะครับ ใครที่ถามว่าแบบเฮ้ยเป็นแบบอะไรวะ โอเค ใครที่ถามผมว่าแบบอะไรวะ Hello โอเคใครถามว่าเฮ้ยทำไมโอ้โหชิบหายละ เฮ้ย diamond sword diamond sword diamond sword โอเคครับใครถามว่าทำไมมันถึงเป็นแยกซีรีส์กันนะครับ เพราะว่านี่ อะไรวะเพราะว่าตอนแรกผมไม่ได้สร้าง Minecraft mini game นะครับ ไม่ได้สร้างซีรีส์ Minecraft mini game นะสร้างว่าซีรีส์ Minecraft Survival Game ก่อนนะเมื่อผมเล่น Survival Game ผมสร้างมาก่อนนะมันก็เลยมีแยก2ซีรีส์นะครับตอนนี้ผมมีดาบ diamond แล้วแต่ผมเปลี่ยนเป็นดาบไม้ดีกว่า โอเคนะครับไปเราวิ่งไปเลยโอ้โหเฮ้ย แกจะหมดแล้วแกไอคนนั้นทำอะไรอ่ะแม่งจะตายอยู่แล้วอ่ะ เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะมึงบ้ามึงกระโดดลงโอ้ยโอ้ยเชียเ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 อ้ยวิ่ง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 ตัวจะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ย โอ้เชี่ย กำลังจะกินเลยโถเอ้ยแม่งเอ้ยมีดาบ diamond ด้วยโอเคครับไม่เป็นไร ไม่เล่นนานแล้วครับต้องเข้าใจและเจตนาครับไม่ใช่ ไป เอาใหม่นะครับ โอเค อีก10 วินะครับ เริ่มมาก็แพ้เลยครับตอนนี้ผมปวดแขนมากเลยนะ ทำให้ไม่ได้ cast เกมหลายวันแล้วนะครับก็ แล้วก็เลยทำให้อะไรวะไม่มีคลิปจะลงนะครับ part นี้ก็เลยต้องจำใจนะครับถึงจะปวดแขนก็เถอะนะ อึชอึชโอ้โหเชี่ยเอ้ยแม่ง loot ออเหรอวะแม่งมีปุ่ม loot ออเหรอโถมึงเร็วเกินไปแล้วนะครับหรือผม lag ช่างมันเถอะนี่บนเซิร์ฟไทยนะเว้ยเสกสินนะเว้ย โอ้ย ไม่น่าถือดาบ diamond ตอนแรกเลยตะกี้ครับคนเลยมาลุมฆ่า แบบนี้ผมเคยเล่นบ่อยนะครับแต่ผมพอจำได้นะครับว่า แถวนี้มันจะมีกล่องนะครับอยู่แถวๆพื้นนะครับใช่ปะวะมั่วมั่วล้วนไม่มี ไม่มั่วผสมนะครับ มั่วไม่มีฝีมือผสม นั่นไงเจอแล้วเกาะกลางทะเลนะครับเรือนะครับเรือ โอเคเราไปที่เรือเถอะนะครับ SG is Khan แล้วก็คือปุ่มเมาส์เลื่อนผมพังนะครับ รู้สึกไม่ค่อยอยากจะเล่น PVP กับใครเท่าไหร่นะครับโอ้ ทำไมมันไม่อยู่ช่องหน้าวะ อยู่ทำไมช่องหลังกดหนึ่งโอเค จะได้ฝึกกดใช้ตัวเลขไปด้วยก็ดีนะครับ เมาส์กลางแม่งพังนะครับไม่ได้ซื้อใหม่สักทีนะครับ ไม่มีเลิกหนีไปเที่ยวไปฟิวเจอร์สักทีนะโดนแม่ดักตลอดเลยมึงจะไปไหนมึงไม่ให้มึงไปฟิวเจอร์หรอกโอ้โหเอ้ยโอ้แม่งเมาส์พังอ่ะโอ้โห แม่บอกมึงใช้ไปเถอะโอ้โหเอ้ย น่าเสียดายมากครับ น่าเสียดายมาก โอ้ตรงนี้แม่งไม่มีอะไรเลย คืออะไรเนี่ยมีประตู โอเคมีเรือตรงกลางนะเหมือนจะเป็นเรือขนส่งที่ กำลังจะเตรียมออกจากอันนี้นะครับท่านะครับ โอเคมีกล่องตรงนี้ไหมไม่มีแล้วกูจะเข้ามาทำไมเนี่ยโว้ โว้โว้เย้โอเคครับ โถเอ้ย นะครับผมนี่แบบแม่งว่างนะครับ ถึงจะมีดาบเพชรแต่ผมก็ไม่ถือไว้ดีกว่าครับ การถือนี่การเป็นการล่อคนมากกว่าครับบางคนแบบถือว่าเฮ้ยเจ้าศัตรูจะได้กลัวไงจะได้ไม่ตีกู บางคนก็กลัวครับบางคนแม่งแบบพุ่งมาตีเลยครับถึงจะเป็นคนใช้ดาบเพชรนะครับ แต่ผมก็ถือไว้แล้วกันนะครับผมคิดอย่างแรกมากกว่าเฮ้ยแต่ความหิวจะหมดแล้วนี่หว่าลืมไปตอนแรกมันแก่นะครับมันให้วิ่งได้นะครับ โอเค จะเดินไปนะครับจะหาอาหารแล้วครับตอนนี้ ผมคิดว่าผมไม่ชนะแล้วครับเพราะมือขวาแม่งปวดมือซ้ายนะแม่งปวดนะเป็นมือที่ใช้ จับคีย์บอร์ดพอดีเลยนะครับ นะครับ มันปวดแม่งเหมือนกระดูกหักเลยนะครับ โอ้นะครับ โอเคมียาฮิลแล้วก็มีแอปเปิลแดกเลยนะครับ เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย เฮ้ย what เมื่อกี้ตัวกินไม่ใช่เหรอ อ๋อเมาส์เมื่อกี้ผมเผลอโดนเมาส์เลื่อนนะครับ แม่งเอ้ยโถเอ้ยอะไรเนี่ย ไอ้กล่อง รู้สึกว่าโคตรจะแบบต้องเอาของที่แบบแม่งจำเป็นจริงๆไว้นอกตัวเองแล้วครับเฮ้ยอะไรวะ ผมเริ่มเสียววะเนี่ยแม่งรู้สึกเหมือนมีอะไรเอ้ยอย่าเพิ่งกินครับ โอเคเราลงไปข้างล่างนี้กัน กดหนึ่งโอเค โอเคเราน่าจะวิ่งได้นะครับ ปุ๊บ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 เล่นอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่มีอะไรเหรอ จริงดิ ตัววิ่งมาเพื่ออะไรเนี่ยแต่เอ้ยแม่งเท่อะโอ้โห ฟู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 สรุปคือไม่มีอะไรเลย เกมจะเอ็นแล้วอีก17นาทีนะครับ 17 นาทีนี่แม่งอีกนานเลยไม่ใช่เหรอ17 นาทีอะ แต่แม่งโคตรแหลกเลยนะครับ ไม่อยากเล่นเซิร์ฟไทยเพราะงี้เลยใช่ โอเคครับแม่งขึ้นมาเขาได้อะไรเนี่ยอ๋ออย่างน้อยก็ได้เนื้อวะได้แอปเปิลด้วยโหดีจะตาย โอเคเจอกล่องครับตรงนี้น่าจะเคยเปิดไปแล้วนะ เฮ้ยยัง ธนูมาอย่างอื่นแม่งกากครับทิ้งไปเถอะชุดเรามีแล้ว โอ้ skin กล้วยยังไม่ออกเลยว่ะ โอเคครับ โอ้อย่าโตอย่าโตอย่าโต ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยมันคือก้อนขี้อ่ะก้อนขี้แห่งความตายปัง โอเคครับ ก้อนขี้แห่งความตายมันคืออะไรเนี่ยระเบิดอะ หรือว่าอะไรอ๋อมันคือรถขนส่งครับ เรามาถึงสถานที่ขนส่งครับเราอาจจะเจอหินก็ได้อาจจะได้หินมาครับมันทำอะไร แต่เซิร์ฟนี้แม่งแบบมีดาบเพชรแจกในกล่องก็ดีเหมือนกันนะครับ เฮ้ยอีก16 นาทีอะ โอ้ทำไมเวลาผ่านไปเร็วขนาดนี้จริงปะวะโอ้โห7 นาทีแล้วจริงด้วย อาจจะเล่นได้แค่เกมเดียวนะครับเพราะว่ามีคิวอัดเกมเพิ่มนะครับแม่งแบบเวลาอะไรวะ ไม่ได้อัดเกมนานครับปวดแขนนะครับแม่งเอ้ยจะไปอัดเกมผีมันก็วิ่งก็ปวดครับ วิ่งชืบแต่ปกติก็ไม่ได้วิ่งหนีผีแล้วนะครับแต่ชาร์ลอตนี่แม่งแบบ ไม่ได้อัปเดตมาเป็นเดือนแล้วอะครับโหอยากเล่นต่อโคตรๆเลยอะแม่งเอ้ย นะครับ เรียน ท่านผู้สร้างเกมช่วยอัปเดตนะครับแล้วผมกลับมาที่เดิมอะเนี่ย โอ้ผมต้องรีบวิ่งหาของแล้ววิ่งแจ้นนะครับวิ่งแจ้นเอ้ยนั่นไงเกาะเอ้ยนั่นไง นั่นครับอะไรวะ นั่นไงเรือนะครับตอนนี้ไม่มีคนฆ่ากันเลยนะครับ เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้มีคนอยู่5 คนครับแต่มีคนฆ่ากันแล้วนะผมว่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงได้เห็นในแชทว่าคนตายครับ แฟดอินไพเรตทินแมนทีม มันจะทีมกับไพเรตทินแมนนะเฮ้ยกอง เฮ้ย โอเคเราได้กางเกงมาแล้วเราจะล่อคนนะครับเขาเรียกว่าการล่อคนขั้นที่1ครับ เสียงคลิปเสียงเหมือน creeper น่ากลัว เฮ้ยออกแคร์ไปเก็ตตกใจนึกว่า deathmatch ตุ้งตุ้ง โอ้มีกล่องตรงนั้นนะครับ โอเคเราได้รองเท้าแล้วก็เนื้อนะครับแล้วได้TNT มาด้วย นะครับถือว่าดีเหมือนกัน ถ้าผมเลื่อนเมาส์ได้เนี่ยอาจจะดีกว่านี้แต่ผมเลื่อนทีเดียวเนี่ย เลื่อนทีเดียวนะครับแม่งแบบ มั่วมากครับโอเค อะไรเอ่ยโอ้ได้TNT จะเล่นเป็นสายบึ้มก็ได้ครับไร ผมไม่พูดถึงช่องแชทดีกว่านะเพราะว่า มันแหลกเกินนะมองไม่เห็นไม่ใช่ดิมันภาพไม่ชัดนะมองไม่เห็น แต่ผมชอบพูดอ่ะงั้นผมไม่พูด ไม่ได้เฮ้ยอยากไปเครื่องบินอันนั้นอ่ะเฮ้ยเรือนี้นะครับโอ้ยังไม่ได้ไปนะครับแต่แม่งมีกล่องเห็นจะชัดเลยเนาะ ตกไปตายแม่งจะขับไม่ดู เมื่อผมตกตายนะครับ ชื่อคลิปเลยอะ จะได้เล่นสองตาก็ได้ก็เล่นสองตานี่หว่าโอ้โหตาแรกก็เล่นไปแล้วไงโอ้โห แม่ แม่ เป็นนักสำรวจเรือนะเมื่อผมสำรวจเรือนะครับ เมื่อผมเป็นโจรสลัดครับ จอมปล้น FB แบตเตอรี่ กล่องไหมไม่มีตู้จะว่ายมาทำหอกหัก มาลักไข่อะไรวะ ตอนนี้ผมเป็นคนครอง เรือส่งสินค้าแห่งนี้นะครับ เป็นย่านเรือส่งสินค้าครับ ตึ๊ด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 ทำไมทางเดินกับรั้วมันเป็นอย่างนี้วะถ้าเป็นโลกความจริงนี่แบบตกเลยเนี่ยนะครับเพราะทางเดินกับรั้วแม่งไม่แมทกันนะครับ ไม่ใช่ไม่แมทดิคือแบบทางเดินแม่งอยู่ติดกับรั้ว <laughs> อยู่ติดกับรั้วเลยครับแล้วคนเดินขึ้นมาเนี่ยแบบ ตก <laughs> เดินมาติดรั้วตกตายตกลงน้ำนะครับ กอง โอ้ยดาบไฟ อีก13 นาทีนะครับ ดาบไฟแต่เมาส์เลื่อนเป็นงี้อ่ะโอ้โหจะบ้าตาย โอ้ยอย่าอย่า เฮ้ยชุดนะครับเสื้อแล้วก็สติ๊ก เสื้อทองดีกว่านะครับสวยดีนะครับเท่ดีด้วย เดี๋ยวมีกางเกงโซ่นะครับ หมวกโอเคเราได้ครบเซตแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นเซตที่ค่อนข้างกากนะครับแต่ว่าก็ถือว่าดีนะครับดีในระดับนะครับ ดับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนดี เราจะไปที่ไหนนะไม่ใช่อยู่ที่ไหน เราจะเดินไปที่อื่นครับเราจะไม่อยู่ที่นี่แล้วนะครับ รู้สึกว่า ไอ จะอยู่ข้างบนนี้มั้งนะครับ ไอเดธแมทอะนะ เท่าที่เคยจำได้นะครับ ไม่รู้จะตั้งชื่อ part ว่าอะไรดี ตอนนี้มีคนอยู่ทั้งหมด5 คนนะครับเยอะนะครับ อุ้ย อ๋อไม่ใช่กูนึกว่าจะจบแล้วนะครับ นึกว่าจะ deathmatch แล้ว ตรงนั้นมี TNT ด้วยข้างบนนั้นอ่ะเหมือนมีคนมาวางไว้เลย game end อีก12 นาทีนะครับ ทำไมมี TNT อ่ะ อ๋อเครื่องบินทิ้งระเบิดใช่ไหม เข้าใจคิด โอ้ตรงนั้นมีกล่องข้างในเหมืองเมื่อกี้ก็มีกล่องนะครับ ยาพิษนะครับ จูบนะครับมันคือจูบจูบคือยาพิษจูบคือชีวิต ละละไลจะตาย โอเคครับ ได้มาแล้วเสื้อโซ่นะครับกับตัวที่เป็นกล้วย แม่งดูไม่เข้าเลยนะครับแล้วก็กล่องในนี้นะครับเห็นอยู่ โอเค TNT Ender Pearl Compass Stick ถึงเวลาละ โอ้ ใครอยู่ใกล้เอ่ย ไม่ใช่อะไรนะจะหนีนะครับ <laughs> ไม่ใช่จะไปสู้นะจะหนี <laughs> ไม่ใช่จะไปสู้นะจะหนี โอเคครับจะไปไหนดีวะเนี่ย ฉันยงงมงาย จะไปสู้ความลิขิตจิต 89เลยครับตอนนี้อีก11นาทีจะจบแล้วนะครับโอ้ดีใจจังเบยนะครับผมนี่เดินกลับที่เดิมเดินกลับไปเดินกลับมาเนาะเดี๋ยวเข้าไปในทางรถไฟนี้กันดูดีกว่านะครับ ตอนนี้เราไกลจากไอ้ดากอน NK KN นะ KNKC โอ้แม่งเอ้ย ตอนนี้เนี่ยปีนรั้วขึ้นไปไม่ได้อะเอ้ย เฮ้ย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 โอ้โหเหี้ย แม่ จ๋าช่วยดูด้วย นี่ตูทำอะไรของตูเนี่ย โอเคยังฮิวอยู่นะครับ เราเอา TNT ไว้ไกลๆเลยนะครับ โอ้ยตอนนี้รู้สึกแบบผมนี่แบบเหมือนกลับมาเล่นใหม่ครั้งแล้วเพราะว่าไม่เล่น Minecraft PC นานมากนะครับ ไม่นานมากเลยครับเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมั้งที่ไม่เล่นนะครับ แต่ว่าคลิปผมดองไว้อะก็เลยออกมา ใกล้เคียงนะครับคือแบบออกมาเร็วครับออกมาแบบออกมาเยอะอยู่ครับคลิป Minecraft นะครับแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ดองคลิปไปเลยนะครับโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกลับไปกลับไปนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ากล่องมันจะกลับมาแล้วครับ กลับมาสู่วันวานวันวานกล่อง วันวานยังกล่องอยู่ ข้างบนนี้ก็มีกล่องนะจำได้ อะไรเนี่ย มันติดนะครับ อยู่ข้างบนนี้ มันอยู่ข้างบนนี้โอ้ my god โอ้แม่งกระตุกแหลกมาก เงียบทำไม เจอแล้วกล่อง <gasps> โอ้ดาบไฟเอฟสเปกเราจะได้ดาบไฟ ที่เต็มอ้าวเชี่ยเลย <laughs> ก็เอฟเฟกต์เดียวกันนะมึงรวมกันได้ไม่ก็ได้ไม่ใช่ดาบไฟนะเว้ย ดาบไม้ติดไฟโอเคครับได้ Ender Pearl เอาไป warp หนีนะครับแม่งสายหนีนี่ว่ะ Deathmatch 4 5 2 1 0 0 0 0 อ้าวเฮ้ย ชิบหายแล้ววิ่งไม่ได้ กูกินแบบนะ ทำไมเงียบ แกจะเอ็นแล้วนะครับ เดี๋ยวรอคนขึ้นมาครับ อือ อืออืออือ ติดระเบิดตัวเองตาย <laughs> โอเคครับสำหรับ part นี้ก็จบเพียงนี้นะครับ <laughs> โอ้ยเย้ย <laughs> นี่คือคนที่ไม่เล่น Minecraft มานานครับ รู้สึกอยากจะเอาคลิปนี้ออกนะครับ แต่ว่า โชว์ความกากให้โลกรู้ครับ แม่ง <laughs> โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ ก็ อย่าด่าผมกากนะ โอ้โห ไม่เล่นมานานนะโอ้โหเข้าใจกันบ้างสินะครับ คือผมก็จำลืมไปแล้วว่าเธอว่าอะไรวะ ว่า TNT อ่ะมันไอ้นี่อ่ะแล้วปวดแขนด้วยนะครับ ไปคลิกขวาคลิกขวารัวๆเลยครับ ก็ลืมไปแล้วว่า TNT เวลาอยู่ใกล้กันแล้วมันจะระเบิดนะครับ แล้วผมก็ลืมไปอีกว่าเวลา แล้วเมาส์มือเลื่อนแม่งก็พังอีกครับเนี่ยแม่งเอ้ยคือความจริงใช้ดาบวิ่งเข้าไปตีจะง่ายกว่า แล้วก็แหลกอีกครับ แม่งเอ้ยแล้วก็นู่นนี่นั่นนะครับ คือแม่งลำไม่ดีโทษปี่โทษกลองชัดๆเลยโอเคครับ part นี้ก็ถือว่า ก็ดูเลยฮ่าฮ่า โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าเขาอัดคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูคลิปเขาแล้วเดี๋ยวเอามาติดใต้คลิปให้นะครับ K K D S A L N T มาเรามาดูเลยดีกว่า แป๊บนึงนะโอเคอะไรวะ แป๊บนึงดูใหม่ดิ Minecraft DSA/LNT นะครับ B S A slash เอาเชียเลยเนี่ย B S A slash L N T โอเค ดูดิ นี่ใช่ไหม โอ้ นะครับ มา ผมจะไปเมนใต้คลิปเขาเลยนะครับ เมนตอนนี้แหละ เอ้ย ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ดีครับ ผมมาจาก Survival Game แมตช์ตะกี้เลย แล้วก็มีนี้ด้วยครับ นี้ โอเค โอเค <laughs> วันนี้ขอจบเพียงนี้ครับ ก็ <laughs> เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ช่องเขาให้ได้ใต้คลิปนะครับ โอเค ก็ปวดแขนมากเลยนะครับ ก็เป็นคนที่แม่งแบบชนะผม แล้วผมก็รู้สึกว่า part นี้แม่งกากมากนะครับ โอเค part นี้ขอจบเพียงนี้ครับ